สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพฤษภท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีพฤษภทุกท่านคะในช่วงวันที่ 16-30 กันยายน 2568 ดวงชะตาของท่านช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะรวมไปถึงความรักและสุขภาพของท่านนั้นเป็นยังไงบ้างแข็งแรงดีไหมความรักทั้งคนโสดและไม่โสดโดดเด่นหรือเปล่าช่วงนี้ทะเลาะกันหรือเปล่ามารับฟังกันได้เลยค่ะในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีพฤษภท่านใดที่กำลังพูดคุยเจรจาต่อรอง เรื่องอะไรก็ตามหรือบางท่านอาจจะกำลังคุย กับใครบางคนเพื่อที่จะให้เขานั้นมาร่วมงานด้วย มาเป็นหุ้นส่วนกับท่าน จะประสบความสำเร็จนะคะท่านจะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานคนใหม่ จะได้หุ้นส่วนหรือว่าบางท่านอาจจะมีการตัดสินใจทำอะไรร่วมกับใครบางคน เป็นช่วงที่หลายท่าน เริ่มที่จะปรับเปลี่ยนความคิด จากที่ ทำงานประจำเพียงอย่างเดียวท่านก็เริ่มมองหาช่องทางการหารายได้การทำงานเพิ่มโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำนะคะท่านจะได้ทำอะไรใหม่ๆในช่วง เวลานี้ งานเก่าๆจะจบลงจะได้เริ่มต้นทำงานใหม่ทันทีท่านใดที่กำลังแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างอยู่ ปัญหานั้นจะจบลงค่ะจะมีการหันหลังให้กับสิ่งเก่าๆเดิมๆแบบ ตัดขาดไปเลย อีกลักษณะหนึ่งก็ได้ท่านจะได้เห็นธาตุแท้ของใครบางคน ใครบางคนที่ท่านคิดว่าเขาเป็นคนดีเขาจะไม่ใช่คนดีอีกต่อไปก็จะมีลักษณะนี้ด้วยเช่นเดียวกัน นะคะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์นะ พลังงานในตัวของท่านจะดึงดูดคนให้เข้ามาหา ท่านจะได้เพื่อนใหม่ ได้รู้จักคนใหม่ๆ จะได้ไปยังสถานที่ที่สงบร่มรื่นไปแล้วได้รับพลังบวกกลับมา ชาวราศีพฤษภ ช่วงนี้อะไรใหม่ๆมักจะเกิดขึ้นกับท่านในขณะเดียวกันสิ่งเก่าๆก็จะจบลงหรือว่าจากไปจากท่านท่านใดที่ทำงานประจำ ถ้าท่านกำลังวิตกกังวลใจ งานจะมีปัญหาไหม คาดหวังสิ่งใดจะสำเร็จหรือไม่ ถือว่าการงานของท่านในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะลื่นไหลและเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นท่านเป็นคนที่เฉลียวฉลาดแต่ไม่แสดงออกและต่อมานะคะท่านเป็นคนที่เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นมักจะรับรู้ความคิดเห็นอ่านใจคนได้อะ ใครก็ตามที่เข้ามาหาท่าน หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานคิดอะไรจะกับท่าน แค่ท่านมองหน้านะ ท่านก็จะรู้แล้วล่ะ ช่วงนี้เป็นคนที่ ไม่ค่อยจะเหมือนใคร ก็ตรงที่ว่าฉลาดรู้ทุกเรื่องแต่ไม่แสดงออก นะคะ และต่อมาท่านจะได้เดินทางไปยังสถานที่ที่เก่าแก่โบราณนะคะ มีการเดินทางเป็นระยะระยะ ท่านใดที่ทำงานประจำ การทำงานของท่านนั้นถือว่าดีขึ้น ไม่ค่อยมีใครทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจมากเหมือนช่วงที่ผ่านมา มีงานใหม่ๆเข้ามาท่านก็จะรับมือได้ นะคะ แก้ไขกับปัญหาเก่ง ถ้าจะตัดสินใจอะไรก็ตาม ถ้าท่านมีสตินิ่ง ไม่ใจร้อน ท่านจะ ตัดสินใจถูกต้อง แต่ถ้าท่านหงุดหงิดโมโห ห้ามตัดสินใจเด็ดขาด เพราะมันจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด โดยภาพรวมในเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ได้ทำอะไรใหม่ๆ งานเก่าจบไปงานใหม่จะเข้ามาจะมีงานให้ท่านทำอย่างต่อเนื่อง อยากจะทำอะไรจะได้ลงมือทำและจะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง บางท่านจะได้ทำอะไรบางอย่างแต่ไม่สามารถบอกใครได้นะคะ ถ้ากำลังพูดคุยไกล่เกลี่ยต่อรองผลประโยชน์ เรื่องราวเหล่านี้จะประสบความสำเร็จอยากทำอะไรทำได้เลยค่ะ ช่วงนี้เหมาะแก่การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ และต่อมาสำหรับเรื่องเงินเงินทองทองของชาว ราศีพฤษภในช่วงระยะเวลานี้เป็นยังไงกันบ้าง การเงินของชาวราศีพฤษภในช่วงระยะเวลานี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่ท่านจะสัมผัสได้เลยก็คือว่าการเงินของท่านมีให้ใช้จ่ายอย่างคล่องมือขึ้นนะคะ เป็นผู้ที่ รายรับถือว่า ยังคง มีมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ หรือท่านใดที่กำลังพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองจะประสบความสำเร็จนะคะ ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ ในเรื่องของการหาเงิน หลายท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทาง และต่อมานะคะ มีดวงได้เงินพิเศษ และจะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ เงินอะไรก็ตามที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ท่านจะได้มา เช่นอยู่ๆก็มีคนช่วยเหลือ อยู่ๆก็มีคนโอนเงินให้ใช้ หมุนเงินได้ หมุนเงินคล่อง ตัวท่านเองก็แก้ไขกับปัญหาด้านการเงินค่อนข้างที่จะเก่ง หาเงินเก่ง ไหวพริบดีนะคะ สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ จะส่งผลให้ท่านนั้น ไม่ขัดสนเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังให้มากๆก็คือว่า ช่วงนี้ท่านมักจะใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องราวที่ไม่ค่อยจะจำเป็น หมดเงินไปกับการซื้อสิ่งของที่อยากได้เครื่องประดับ กระเป๋ารองเท้า หรือ อยากไปไหนท่านจะไปเลย บางท่านก็จะหมดเงินไปกับการ ซื้อสิ่งของให้กับคนอื่นสายเปย์นะคะช่วงนี้ ให้ท่านระมัดระวังการใช้จ่าย ตามใจตัวเอง และที่สำคัญท่านมีดวงจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับสุขภาพถ้าไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวนะคะฉะนั้นท่านจะต้องไม่ประมาทด้านการใช้จ่ายเด็ดขาดท่านเป็นคนที่ใช้จ่ายที่บางวันก็เหมือนกับว่าจะประหยัดมากแต่บางวันอยากซื้ออะไรก็ไม่ค่อยคิดซื้อเลยทันทีฉะนั้นการเงินของท่านยังคงหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องมีคนคอยช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองนะคะแต่สิ่งที่ท่านจะต้องระวังก็คือว่าการใช้จ่ายเงินตามใจตัวเองนั่นเองค่ะในเรื่องของความรักนะคะชาว ราศีพฤษภท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ความรักในคนโสดพลังงานในตัวของท่านจะดึงดูดคนให้เข้ามาหาให้ท่านระมัดระวังให้ดีๆสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้เพราะเขาเป็นคนที่ไว้ใจไม่ค่อยได้อาจจะเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวแต่บอกว่าโสดเวลาที่อยู่ต่อหน้าท่านหรือมาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์ไม่ได้มาเพื่อที่จะจีบท่านแบบจริงจังให้ท่านดูให้ดีๆนะคะ โดยเฉพาะคนที่ท่านไม่เคยรู้จัก มาจากทางไกลมาจากโลกโซเชียลออนไลน์และติดต่อท่านมาเองอยู่ๆก็ทักมาพลังงานในตัวท่าน คือท่านจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ น่าค้นหา จะดึงดูดคนเข้าหาทุกรูปแบบให้ท่านระมัดระวังให้ดีๆสำหรับท่านใดที่มีคู่แต่งงานแล้วชีวิตคู่ไม่มีปัญหาในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะแต่ว่ารายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะคะในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีพฤษภเป็นยังไงกันบ้างในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ให้ท่านระมัดระวังโรคเก่าๆที่ท่านเคยเป็นแต่ว่าไม่เป็นมานานจะกลับมา เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะกลับมากำเริบระวังภูมิแพ้กำเริบระวังโรคประจำตัวกำเริบหยุกยาอย่าให้ขาดบ้านขาดกระเป๋าและท่านจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆโดยเฉพาะท่านใดที่มีโรคประจำตัวเพราะว่าโรคที่ท่านเป็นอยู่ จะกลับมากำเริบได้ สาเหตุก็เนื่องจากว่าท่านไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆต้องทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดเวลางานยุ่งงานเยอะนั่นเองนะคะและใช้ความคิดเยอะพักผ่อนไม่เพียงพอส่งผลให้ร่างกายก็เริ่มที่จะ ประท้วงป่วยไข้ไม่สบายได้ง่ายขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ